สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคสพารวย Channel ครับ เมื่อนี้แอดกสิพาพี่พาน้องไปอีสานใต้ครับไปที่พุทธมณฑลอีสานครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า พระธาตุนาดูนครับ เมื่อนี้สิพาพี่พาน้องไปพบกับอาจารย์ค่ายครับ ซึ่งขณะนี้ทีมงานอีสานใต้คนกับช้างเพิ่นก็อยู่ที่นั่นครับ เพิ่นก็สิพาพี่น้องไปหาแนวทางครับ เพิ่นสิไปพบกับอาจารย์ค่ายครับซึ่งขณะนี้ อาจารย์ค่ายก็อยู่ที่นั่นครับ เพิ่นสิได้แนวทางตัวใดพี่น้องตามแอดมาครับ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์ค่ายเท่าที่ผ่านมาเขามาเกือบสุงวดว่าสันครับท่านผู้ชมครับเอาส่วนงวดนี้เพิ่นสิได้แนวทางตัวใด พี่น้องก็ตามแอดมาครับไปฟังกันเบิ่งนำกันครับ อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณ ทีมงานอีสานใต้คนกับช้างมาในโอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ เอาพี่น้องมาฟังมาเบิ่งนำกันครับที่สำคัญก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครับ เพื่อสิได้ทำคลิปใหม่ๆดีๆให้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งต่อไปครับตามแอดมาครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมเด้อนะครับมื้อนี้เราเดินทางนะครับมาถึงพระธาตุนาดูนนะครับเพื่อที่จะมาขอโชคขอพรนะครับผมนะครับมาขอโชคขอพรนะครับ ในหนึ่งไหลหนึ่งแค่นะครับถ้าได้เข้ามาแล้วนะครับ ท่านยังบ่ทันได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อนะครับยังคงเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องนะครับแอดมินก็คงเป็นแนวทางคือเขาพี่น้องมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วนะครับพุทธมณฑลอีสานนะครับผมนะครับเมืองนครจำปาสีนะครับพระธาตุนาดูนนะครับ นะครับตอนนี้กำลังสิมาฮอด สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามานะครับผมที่ยังบ่ทันได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อนะครับหาหมองจอดรถก็จะไปไหวแล้วก็ ท่านใดที่ ติดตามเนี่ยนาดูนเด้อนะครับสิไปตาม อาจารย์ค่ายนะครับผมนะครับหลังจากที่ทราบว่าเพิ่นให้โชคมาใน พระธาตุนาดูนนี้หลายงวดแล้วนะครับมีก็มีโอกาสได้มาเห็นนะครับมาตามนะครับอาจารย์ค่ายพระธาตุนาดูนนะครับ สิเป็นตัวเลขตัวใดให้พี่น้องเข้านะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับไปหา พี่น้องไปสวัสดีครับน้อง ไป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 ตามแนวทางกันเด้อว่าเป็นใส่ตัวใดนะครับสำหรับงวดนี้ อาจารย์ค่ายนะครับพระธาตุนาดูนนะครับเอาหอดมาถึงแล้วนะครับ โอ้นางตากแดดเลยครับพี่น้อง โอ้อ่ะนะครับใส่ตัวใดเด้อของวันที่สิบหกพฤษภา นะครับถ้าถืออีกเอเมนตามให้ครับผมนะครับ จากค่ายสวัสดีครับสวัสดีครับเอาเอา สาธุสาธุอ่า คือเก่าคือหลังเด้อมันหมานเด้องวดนี้เด้ออาจารย์ อ่ะเดี๋ยวจะมาถามแนวทางกับอาจารย์ เลขตัวใดก็
ยี่สิบสามครับ
เอาแน่มาแต่ใส่เลข ไงโอ้
เน่เน่
วัน
เน่
เงินเฮีย
เอา
เอาให้เราเนี่ย
เงินเฮียเงินเฮีย โอ้พ่อใหญ่
ขอบคุณครับครับ
อยู่ประธานนาดูน ได้มาแต่ไสก็พอยี่สิบสาม
ครับวันเอานี่แหละครับ
ฝันว่าจังไดกู
วันเอานี่เลย
ฝันว่า
สาม
ฝันเกี่ยวกับหยังคือว่ายี่สิบสาม
ผมนอนอยู่บ้านบ่ได้นอนอยู่นี่
นอนอยู่บ้านบ่ได้นอนอยู่นี่
ครับ
โอ
ผมนอน้อยู่บ้าน คำผมก็กลับบ้านบ่ได้นอนอยู่นี่
พ่อใหญ่ซื้อหยัง พ่อซื้อหยัง
ผมน่ะ
ครับ
เป็นยังครับ
โอ้ ให้ เอฟ ซี ให้พี่น้องถือมาหลายยี่สิบสามแท้แน่นอน
ที่สามครับบอกครับ
บอกพี่บอกน้องเนาะยี่สิบสามเสือไว้เลย
ครับ ครับผมกำถ้าปากนี่เลย
อืมสองสาม
ครับ
สองสามยี่สิบสามเด้อพี่น้องนะครับ อ่านะฮะโอ้ได้เงินหลายบาทแล้วตัวนี่
แต่แปดสิบหนึ่งครับ
อ้าวนะครับสาธุสาธุเด้อ
คำกลับบ้านบ่ได้นอนนี่ครับ
อืมอยู่ไกลบ่บ้าน
สามสี่กิโลกว่าครับ
โอ้
โยกไปโยกมันเลยครับ
ครับอ่า
ให้นาบ่ไม่หรอกครับ
ให้หน้าบ่มีน้ำเขา
ครับบ่มีกระต่ายหรอกครับพี่ดูแลครับ
อ้าว โอ้ ฮะ
พี่เป็นคนดูแลอยู่ครับ
โอ้พี่เป็นคนดูแล
บ่ไม่ตายหมดแล้วครับ
โอ้เป็นกำลังใจให้เด้อ
บ่ไม่ตายหมดแล้วให้นาบ่ไม่ดอกครับ
โอ้อายุจะปีแล้วครับนี่
สี่สิบครับ
สี่สิบกว่า
สี่สิบปี
โอ้สี่สิบปีอ้าว
ครับ
นะครับเด้อเพิ่นบอกว่าสองสามพี่น้องสองสาม
สองสามครับ
ฝันอยู่บ้าน
ครับ
อ่ะนะครับ
ผมนอนบ้านบ่ได้นอนนี่
อืม
จะบ่อยู่ตำบลหัวดง
ตำบลหัวดง
อำเภอนาดุนเนี่ยครับ
อืม
แต่บ่อยู่นี่ผมก็บ่มาดอกครับ
โอ้แสดงว่ามากราบมาขอโศกขอพร
ครับ
พระธาตุนาดูนเฮาเลยเนาะ
ผมกะลิประจำอยู่ครับบุญมี
อืม
เปิดเข้าไปประจำอยู่ครับ
โอ้ สาธุสาธุเด้อครับผมโชคดีเด้อครับเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ครับ ครับ
ครับอาจารย์สองสามสองสามงวดนี้มั่นใจมั่นใจขนาดไหนครับสองสามงวดนี้
อืม ห้าสิบห้าสิบครับเพราะแต่แน่นั่นกันเด็ก
เอาห้าสิบห้าสิบ
แล้วแต่ตวงดอกกัน
สองสาม โอ้แล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะ
ครับ
คนละคนก็ดวงดีก็ถือ
ครับ
สองสามสามสองเอาพี่น้องงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนี่เนาะ
กับสามสองครับอีกตัวหนึ่งสามหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งนี่สามหนึ่ง
ครับ
เอาสองสามกับสามหนึ่ง ครับผมท่านผู้ชมเด้อถ้าเกิดว่างวดนี้เขาอีกสิไปตามอยู่ไสล่ะบัดที่นี่
อยู่บ้านละครับ
สิมานี่ดูบ่สิได้มาหา
มาจากทุกมือละครับ
โอ้อ่ะพี่น้องเฮานะครับผมนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่างวดนี้เขาแอดมินสิตามให้เด้อนะครับสองสามสามหนึ่ง นะครับสามหนึ่งสามสองเนาะเว้าง่ายซะไปครับอ่า
เดินดูครับสามหนึ่งสามสอง
เอานะครับผม อ่ะขอบคุณหลายๆเด้อเอาอีกทีนึงซื้อยังก่อนเริ่มซื้ออะไรนี่
ไข่ครับ
ซื้อไข่
ไข่ครับ
ไข่
ไข่ครับ
โอ้ซื้อไข่ซื้อไข่
ครับ
อาจารย์ไข่นะครับโอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ไข่นะครับที่เพิ่นเป็นคนพิการนะครับที่อยู่นี่นะครับอยู่พระธาตุนาดูนนะครับเพิ่นบอกว่าสองสามพี่น้องนะครับสองสามแล้วเพิ่นฝากทิ้งมาอีกตัวนึงทิ้งท้ายมาอีกตัวนึงคือสามหนึ่งเด้อพี่น้องสามหนึ่งนะครับ ในงวดของวันที่สิบหกนะครับผมพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับถ้าเกิดว่างวดนี้เขาจึงใดนะครับเดี๋ยวเอ็มจะตามให้เด้อนะครับตามให้เลยนะครับเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็มีเส้นนะครับผมมีเส้นในเรื่องของแนวทางแต่ละงวดนะครับก็คือว่างวดนี้เป็นให้สองสามกับสามหนึ่งนะครับอ่ะนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ
ขอพรทั้งสี่ทิศทั้งสี่ด้านครับ คำกล่าวคำอธิษฐานขอพรก็อยู่ตรงป้ายด้านหน้าทั้งสี่ทิศทั้งสี่ด้านครับตั้งนะโมสามจบแล้วก็กล่าวอจิเตปิละ จำปาสีนทะเล สัมมาสัมพุทธะ สาลีริกธาตุ นาตุนะนามังนคราฐาเนวะ มหาสารคามังนคราสีมังปัจจุปันนันตะสิลสานามามิ ท่านมากราบนมัสการกราบไหว้ขอพรท่านเป็นคนดีมีศีลมีธรรมรักษาศีลบำเพ็ญภาวนา ได้ทำบุญอยู่เป็นประจำวันโกนไม่ละวันพระไม่เว้นได้ทำบุญอยู่เป็น
ก็นี่เด้อพี่น้อง
มาลาภาความ
อ่านะครับขอจุดธูป อ่า นะครับไปขอโศกขอพรหน่อยพี่น้องเขาเด้อสำหรับพี่น้องเฮา เอฟ ซี นะครับอธิษฐานบังคับสาธุสาธุเด้อนะครับผมนะสิไปพัฒนาขอให้โชคให้มานเด้ออยู่ที่พระธาตุนาดูนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวท่านใดที่ตามแนวทางอยู่นะครับอย่าฝ่าเลื่อนผ่านเด้อนะครับขอโศกขอพรแล้วก็จะ อันนี้เลยครับผมก็สิย่างวนสามรอบนะครับว่ารอบพระธาตุแล้วก็ต่อไปลูกสาวก็จะเซียมซี่นะครับเด้อนะครับ โอ้ ตัวไหนลูก ตัวไหนครับตัวไหน สิบสองเอานะครับนี่เด้อพี่น้อง สิบกับสิบสอง นี่นะครับผมนะครับลูกสาวเซียมซี่นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งสองเด้อพี่น้องหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสองหนึ่งอุ้ยไข่กับอาจารย์ไข่นะครับอาจารย์ไข่ให้สองสามสามหนึ่งนะครับลูกสาวมาเซียมซี่นะครับอยู่ที่พระธาตุนะครับก็ได้หนึ่งศูนย์หนึ่งสองนะครับพี่น้องเด้อนะครับเป็นแนวทางเด้อนะครับอ่ะหนึ่งวันวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับ นี่ อ่ะเฮงๆรวยๆครับผมอ่ะ